ยานะปรีเวง
อาตรัสมองไงแน่งาเมลีนะจัดนาเอง
อาตรัสมองไงแน่เมลีนะจัดเอง
ถ้าลูกเอาวังจัดแจงสร้างปลาเนเรือนไทย
ถ้าลูกเอาจัดแจงสร้างสลาเนเรือนไทย
อาตรัสมองไงแน่งาโนคาโนปนาใจ
อาตรัสมองไงแน่โนคาโนปัจใจ
สร้างศาลาเรือนไทยตามกำลังโนสนาทา
สร้างศาลาเรือนไทยตามกำลังและศรัทธา
อาศรัทธาเตจังอาแม่ไว้โนสนาทา
อาศรัทธาเตจังแม่ไว้โนศรัทธา
สร้างวัดน้องสร้างว่าศาสนานังรุ่งเรือง
สร้างวัดนาสร้างว่าศาสนานังรุ่งเรือง
อาศรัทธารู้เยยโกนึงนาอ้อยปัว
อาศรัทธารู้เยยโกนึงอ้อยปัว
อ้อยยวงอ้อยยัวอ้อยปัวเราซ้ำใด
อ้อยยัวอ้อยยัวอ้อยปัวเราซ้ำใด
อาบาเปนาคนปล่อยเกิดราชมนตรี
เมียนคนราอ้อยสมนตรี
บ่แม่เมียนคนไตรอาอ้อยบ้านปไดปรังเมียนเมียน
เมียนาคนไตรอ้อยบ้านปไดปรัง
อาบากาเจ็ดนี่งาบ้านดอแต่นางอาใด
อาบากาเจ็ดนี่บ้านดอแต่น้องใด
ดับสังขารเจ็ดทำไมไอ้เลิงสวรรค์ชันดาวดึง
ดับสังขารเจ็ดทำไมไอ้เลิงสวรรค์ชันดาวดึง
อาตุโซโซเลยสวรรค์ชันดาวดึง
อาตุโซโซเลยสวรรค์ชันดาวดึง
อาสัทธารู้เยยตรดนางอาสมเลีย
สัทธารู้เยยคนนางอาสมเลีย
เก้าไว้มณีมณีใจมันกลุ่มปเตียงอาคี
เนาเฮยมณีมณีแต่มันกลุ่มมาเพียคี
อาบาลีลีลิงไกลแม่นอขึ้นหน้าซ้ำ
อาบาลีลีลิงไกลแม่นอขึ้นซ้ำ
มาเรียมได้คนตั้งอาดับมาสมเลียนอหายเตอ
ได้ ต้องรับมาสมเลียนะเฮ้ยเตอ
สาธุโมทนาบุญฟังเด้อจ้า
สาธุสาธุ